สวัสดีครับท่านผู้ชม ทุกท่าน วันนี้ช่างเล็กจะพามาดูวิธีการแก้ไข น้ำรั่วจากห้องน้ำลดหยดลงมาข้างล่าง นี่ครับท่านผู้ชมดูดิไหลมาถึงนี่เลย ข้างบนเป็นห้องน้ำนะครับ นี่ดู เปียกพื้นหมดเลย จะมาโดนโต๊ะกับข้าวอยู่แล้ว โดนฝ้า อยู่มาจากข้างบนข้างบนนี่เป็นห้องน้ำเดี๋ยวเราจะไปดูข้างบนกัน ว่าวันนี้เราจะ แก้ไขกันอย่างไร ไปไปดูข้างบนกันครับท่านผู้ชมขึ้นข้างบนเลย นี่ครับท่านผู้ชม ตอนนี้ มันไหลมาจาก ใต้ชักโครกตัวนี้เราสันนิษฐานนะ เดี๋ยวเราจะลองแกะชักโครกออกดูว่า ข้างล่างนั้นเป็นเช่นไร โดยรวมแล้วพื้นห้องน้ำนี้แห้งหมด พื้นห้องน้ำแห้งหมดแต่น้ำหยดตรงใต้ชักโครกพอดีเลย เราจะดูว่าน้ำมาจากไหน นี่ครับมามาแงะชักโครกกันเลยท่านผู้ชม นี่ครับ ฐานชักโครกมันจะมีน็อตยึดนะครับท่านผู้ชมนะ เวลาเจาะต้องดูด้วยถ้าไม่ถอดน็อตออกแล้วมันจะแตกนะครับ วิธีการแงะชักโครกเดี๋ยวเราจะดูดูได้พร้อมกันเลยครับ นี่ครับ มันจะมีน็อต ตามหลักก็ตามปกติเขาจะไม่ใส่ครับ น็อตตัวนี้ แล้วแค่เอาปูนขาวปิดรูนี้มันกันกลิ่นออกมาแค่นั้นเอง ส่วนใหญ่ช่างจะไม่ใส่ครับ เพราะว่ามันจะได้เจาะพื้นห้องน้ำฝังพุก แล้ว ถ้าได้เจาะพื้นห้องน้ำฝังพุกมันจะไม่เป็นการดีในการใช้งานในระยะยาว สิบถึงยี่สิบ ปีนะครับเพราะว่าพุกมันเป็นเหล็กมันอาจจะเป็นข้าวสนิมแล้วก็เจาะเป็นรูทะลุ พื้นลงไปข้างล่างไปหาฝ้าอย่างวันนี้ครับนี่แหละคือตัวการและตัวสำคัญเลยครับสำหรับการเจาะพื้นห้องน้ำต้องระวังให้ดีนะครับท่านผู้ชม ไม่จำเป็นก็อย่าเจาะอย่างเด็ดขาดนะครับ เพราะว่าชักโครกเราเนี่ยยาแนวปูนขาวแค่นี้ก็อยู่ อยู่อย่างมากมายมหาศาลเลยครับท่านผู้ชม มันจริงอยู่ครับเขาให้มาให้ครบใส่ทุกอย่างแต่ว่า เฉพาะชั้นล่างชั้นล่าง ชั้นล่างครับใช้ได้ใส่ได้ชั้นล่างเพราะว่ามันมีฝ้ามันจะไม่ทะลุพื้น ถึงทะลุมันก็ลงพื้นดินไปมันไม่โดนฝ้าของเราไม่โดนไฟช็อตไม่โดนไฟดูด เดี๋ยวเราจะลองแงะดูนะครับลองแกะชักโครกดู นี่ครับท่านผู้ชม จะต้องเอาน็อตออกก่อนนะครับ ทางนี้เอาออกแล้ว นี่น็อตมันจะเป็นหน้าตาแบบนี้ ถ้าเราไม่เอาน็อตเอาน็อตออกก่อนเวลาถอด เวลาต่อปูนนะกระเทาะตรงเนี้ย มันจะมาดันตัวนี้แล้วจะทำให้ชักโครกมันแตกนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ เป็นแบบนี้ อันนี้มันเอา ปูนขาวใส่ ตรงนี้เลยเลยขันกว่าไขควงไม่ได้ก็เลยใช้ครีมหมุนเอา นี่ครับ ปูนแข็งมากเลยครับ แข็งมากๆเลย ก็จะเคาะแบบนี้ท่านผู้ชม เคาะไปลงแบบนี้ ไปรอบๆนะครับ ให้รอบๆก่อนแล้วค่อย กินเนื้อเข้าไปอีกนะครับท่านผู้ชม ระวังมันแตกนะครับ อันนี้กินมาเรื่อยๆครับ และนี่คือ ผลงานของช่างที่มาทำก่อนหน้านี้ครับท่านผู้ชม เขาทำแตกไว้แล้ว นี่ครับ มันแตกบิ่นไหมนะ วันนี้เราก็จะมาแก้งานไปดูว่า เราจะแงะออกได้ไหม ปูนแข็งมากเลยครับท่านผู้ชมวันนี้เราก็เลาะ เลาะหมดแล้ว ทำได้แล้ว อืม นี่ครับท่านผู้ชม มันไม่มีท่อ ช่างทำไว้ไม่มีท่อขึ้นมา แล้วมันจะเหลืออะไรนะครับเวลากดชักโครกใช้ห้องน้ำมันก็จะไหลลงไป ขอบปูนอย่างนี้ครับท่านผู้ชม ท่ออยู่ด้านล่าง เขาไม่ได้ใส่ข้องอเขาเดินท่อมาแล้วก็ผ่าท่อเว้า ให้ของเสียลงไปเลย ดูสิครับไม่มีท่อเลย โอ้ตายแล้ว แก้ยากมากเลยครับ ยากยังไงเราก็ต้องทำนะครับเพราะว่าเขาทำมาอย่างนี้แล้วเราต้องแก้ให้เขา ใช้ได้